เว้ยเรื่องของการแต่งหน้ามันมันที่ความสวยมันเป็นเรื่องของปัจเจกจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของ individual จริงๆอ่ะเรา ในฐานะแฟนนะเราอยากอยากเห็นการแต่งหน้าที่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแนวที่ส่วนส่วนตัวนะสไตล์แบบ dolly dolly eye สไตล์ที่นางชอบแบบเนาะแล้วแบบว่าแต่มันอาจจะเหมาะกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หญิงที่อายุแบบยี่สิบกว่าไม่เกินสามสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็ไปดูสัมภาษณ์แม่ชมนะก็อ่าอันนี้จากใจนะอยากเห็นแม่ชมแต่งเบาๆกว่านี้เรารู้สึกว่ามันมันมันเยอะไปอยากอยากฝากถึงแม่ป้อมแล้วกันถ้าแม่ป้อมถ้าวิดีโอนี้ได้ถึงแบบ เอฟ ซี แม่ชมแม่ป้อมอะไรเงี้ยอยากเห็นการแต่งหน้าที่แบบเปลี่ยนสไตล์นิดนึงอาจจะเล่นเบาๆแบบเป็นสาวแบบลองสไตล์เป็นสาวเกาดูไหมลองแบบงานงานผิวเบาๆดูไหมเพราะว่าสังเกตแต่ละชุดอะหนักมากเลยหน้ามันจะดูแก่แล้วมันจะดูแบบมันจะดูชรา คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยมิส่วนหลีส่วนแตดใดๆทางสิ้นค่ะพอดีเพิ่งกลับมาจากทริปญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะก็อ่อมนิดนึงแล้วก็เสียงไม่ค่อยมีนิดนึง disclaim ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ มี เอฟ ซี inbox มานิดหน่อยนะบอกว่าแม่ทำไมปีนี้แบบว่าไม่ทำ fashion week แม่ชมพู่อารยาเอเอฮาเกตอัลเบอร์ตาของพวกเราเลยก็กลับมาแล้วอาจจะทำช้านิดนึงมาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับก็ วันนั้นได้วิดีโอสัมภาษณ์กิฟแม่ชมใช่ไหม
คือชมเป็นคนแต่งหน้าชมไม่ไม่ดึกเวลาพี่ป้อมแต่งหน้าชมชมไม่ส่องกระจกด้วยซ้ำ
เออ
เออก็คืออยากทำอะไรทำไปเลยคือจริงๆใครแต่งหน้าชมชมก็ไม่ส่องกระจกนะ
เออ
เออก็
มันเหมือนเราไว้ใจเขาแล้วว่าให้เรา
ใช่ใช่ก็อีกทีหนึ่งก็นอกจากว่าอยากลอกการบ้านหรือว่าอยากแบบได้วิชาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ
อ่า
อ่าอาจจะดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเสร็จแล้วก็ วางอุปกรณ์แล้วก็ไปเลยไม่ได้แบบไม่ได้อะไร
เออ มีคำวิจารณ์เป็นเหมือนแบบเขาบอกว่าทิศทางว่าเออมันไม่น่ามี dolly eye ไปงานแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ชมว่ายังไง
เขาก็มีกันนะ
เออ
อาจจะไม่ใช่สายฝอ
อ่า
ถูกไหมฮะอาจจะไม่ใช่สายฝอแต่คนที่รู้ต้องคือตอนนี้แบบ ในตลาดเนี้ย มันไม่ได้มีแต่ฝรั่งนะ
เออเอเชียก็เยอะ
ถูกไหมคะเอเชียก็ก็เยอะแล้วก็ไม่ได้เอเชียก็ขับเคลื่อนด้วย
อืม
เราก็จริงๆ culture แบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ T beauty หรือว่า K beauty อะไรอย่างเงี้ยมัน มันใหญ่นะ
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นตัวเรา หรือว่าวันนี้สบายใจแบบเนี้ยอยากเป็นอย่างนี้
เออ
เออก็ก็ทำคือชมทำมาเยอะมากอะ อยู่วงการมาแบบ
ไปหลายรอบแล้วเนาะ
กี่ปีก็ไม่รู้ ใช่คือชมทำมาทุกอย่างแล้วถ้าชมทำแบบเดิมๆก็คือน่าเบื่อเหมือนเดิม
เออ อ่า
ถ้าพอชมเปลี่ยนถ้าชมออกนอกกรอบก็คือเอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ถูกไหมคะ ก็ จะทำต่อไป
ไม่พอพอเขาเขามีการตั้งคำถามนี้คุณก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเออมันมันมันทำให้เราขาด
เหมือนเขาเหมือนเขาบอกพี่
เออ
ความมั่นใจไปหรือว่าอะไร
ชมสวยได้มากกว่านี้อ่ะ
ไม่
ก็มันคือชมว่าเรื่อง beauty หรือว่าเรื่องความสวยงามมันเป็นเรื่องปัจเจกอะค่ะมันเป็นเรื่องมุมมอง
อืม
แล้วแต่ใครจะมองแล้วก็มันก็เป็นเรื่อง taste ด้วยถูกไหมคะก็บางอย่างเราเราว่าสวยคนอื่นว่าไม่สวยอะไรเงี้ยเออหรือว่าทุกคนมีความเห็นไปหมดเลยอะ
อืม อืม
ถูกไหมคะก็ก็ก็แล้วแต่นะแบบมันเป็นพื้นที่เสรีเนาะโซเชียลมีเดียถูกไหมคะก็ใครอยากแสดงความเห็นอะไรก็แสดงความเห็น
อืม พี่ชมได้เสพบ้างไหม
เออได้ได้ไปอ่านบ้างไหม
ได้เสพบ้างไหมคอมเมนต์
ไม่ได้เสพเลยค่ะ
ไม่เสพเลย
เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสพเลย
แต่ แต่รู้ถึงกระแสไหมครับว่ามันมีคำวิจารณ์บางคำที่แบบ
เออ
เหมือนได้ยินมาจากใครก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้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 ไม่เห็นนะยังไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่ามันได้
ที่มันออกมาจากเกตเกตตี้
ก็เห็นนะคะ ภาพที่ว่าตัวที่ว่าเป็นภาพเจ้าปัญหาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
Getty Image
เกตตี้
ก็เห็นนะคะซึ่งโดยส่วนตัวก็ไม่รู้สึกว่าหนักกว่านี้ก็แย่
ก็เจอมาแล้ว
ก็เจอมาแล้วแล้วก็เลยก็ก็เอียงคอนิดนึงเหมือนกันว่าอ้าวภาพนี้เองเหรออะไรเงี้ย
อ่า
ว่าแค่นี้เองอะไรเงี้ยเออแล้วก็คือชมคือถ้าจะบอกว่าเอจหรืออะไรเงี้ยคือชมก็สี่สิบสี่แล้วอะ
เออ ตามวัยเนาะ
ใช่ชมก็สี่สิบสี่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่มีใครชมนะแต่รู้สึกว่าเราทำได้ดีมาก
นี่
เออ
อยากเห็นหน้าคนว่าเราเหมือนกัน
เออ เออไม่แต่ว่าในความในความ confidence ของของพี่ชมอ่ะมันแบบหลายคนหนักแน่นเรื่องความความ
ค่ะ
confidence มากอยากจะส่งอะไรตอบถึงคนทั่วไปไหมคะแบบอะไร confidence แบบภายในที่เราแบบ
เออมันต้องมีความ
มันยืนหยัดได้จนทุกวันนี้ค่ะพี่ชม
เออ
ยืนหยัด
อะไรก็ทำพี่ชมไม่ได้
ไม่แต่แต่พี่ชมได้ได้ได้มีโอกาสคุยกับพี่ป้อมบ้างไหมกับกระแส
เออ
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
บาง
เออ
เออ
บางบางกระแสเขาก็แบบอยากให้พี่ชมลองเปลี่ยนช่างหน้าบ้าง
ค่ะอันเนี้ยบางทีชมว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องของชมแล้วล่ะอันนี้ชมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของเรื่องของเขาอะ
อ่า
อืม
หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ใช่ดราม่าของเราละ
อ่าใช่
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดราม่าคือทุกๆวงการมันก็มีการเปรียบเทียบ
อืม
แล้วก็มีเรื่องอะไรเงี้ยชมว่านะเออก็ตามนั้นอาจจะเป็นอาจจะเป็น part ของของแก
อืม
ที่แบบอาจจะเป็นตกเป็นเป้าหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออ
แต่เรา happy แล้ว
ดราม่าเรื่องการแต่งหน้าว่าว่าแม่ชมเขาจะแต่งสไตล์แบบ dolly dolly eye สไตล์ที่นางชอบอะเนาะแล้วแบบว่าแต่มันอาจจะเหมาะกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงที่อายุแบบยี่สิบกว่าไม่เกินสามสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นก็ไปดูสัมภาษณ์แม่ชมนะก็เออชอบในความยืนหยัดในความมั่นของของแม่นะว่าเขาก็ทำในสิ่งที่เขาชอบนะมาอยู่มาในจุดที่แบบนางน่าจะประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วมีครอบครัวที่มีความสุขคือเป็นแม่ลูกสามอายุสิบสี่แล้วอะไรเงี้ยก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นางก็ทำในสิ่งที่นาง happy แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็คงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรจากในคลิปนะนางก็บอกว่าเออถ้าคนอื่นไม่ชอบก็อาจจะเป็น ปัญหาของคนอื่นแต่ไม่เป็นปัญหาของของเขาอะไรเงี้ยเราก็เออชอบดีก็มั่นดี เพราะว่าหนึ่งเราเป็นหนึ่งในคนที่เรารู้สึกว่าหลังๆมาอย่างเงี้ย เรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรเงี้ยเราชอบอยู่แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนแต่งตัวได้หลากหลายแนวดี แล้วก็ having fun คือโดยไม่ต้องแคร์ในเรื่องของ physical body ก็เหอะเบาเพราะละหลาย ๆ ชุดเรารู้สึกว่าถ้าเราถ้าเรา หุ่นประมาณเนี้ยเราจะไม่ใส่แต่ว่าแม่แม่ชมเขาจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่อ่ะคือแบบสมมุติว่า ขางานขาเงี้ยเขาก็รู้แหละเราเคยสัมภาษณ์เราเป็นแฟนเขาเนาะอืมงานขาเงี้ยแม่ชมเขาจะบอกว่าเออถ้าถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้มีความมั่นใจเขาก็จะบางชุดเขาอาจจะไม่กล้าแต่แม่ชมเนี่ยคือเราชอบในความที่แบบมั่นอ่ะคือแบบใส่ทุกทุกอย่างที่อยากจะใส่อย่างเงี้ยแม้ว่าอาจจะเหมาะกับ physical เขาหรือเปล่าหรือไม่เหมาะอะไรเงี้ยก็เออชอบในความมั่น เรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องจะ longevity เราไม่เถียงเรารู้สึกว่า เขาสี่สี่ลูกสามเนี่ยเขาดูดีในในใน her age มากเราพูดตลอดว่าเขาอายุ สี่สิบ กว่าแล้วนะเว้ยเขาได้ขนาดนี้เขาคือ เราว่าเขาสุดยอดแล้วเขาดูดีมากแล้วดูเด็กแล้วก็ดูสาวมาก however เรื่องของการแต่งหน้ามันมันที่ความสวยมันเป็นเรื่องของปัจเจกจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องของ individual จริงๆอ่ะเรา ในฐานะแฟนนะเราอยากอยากเห็นการแต่งหน้าที่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนแนวที่ส่วนส่วนตัวนะเราเราแอบไม่ชอบลุคการแต่งหน้าของแม่ชมบางลุคเพราะเรารู้สึกว่าบางทีมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันกับชุด อันนี้ ส่วนตัวของเรานะอ่ะมาชุดแรกเลยอะไรเงี้ยชุดแรกจะเป็นลุคของ Schiaparelli เป็นดีไซเนอร์กูตูชาวฝรั่งเศส ซึ่ง อ่าเอชอบ ความเก๋ของแบรนด์นี้มากใน สองสาม ปีให้หลังมานี้เป็นอะไรที่จึ้งมาก แล้วก็ลุคแม่ชมนะปีที่แล้วจะเป็นชุดผึ้งที่เป็นชุดที่เอ็ดชอบที่สุดเลยอย่างเงี้ยปีนี้มาก็ทำได้ดี กระเป๋าก็เป็นกระเป๋า signature ของแบรนด์ เครื่องประดับการวางเครื่องประดับกำลังดี ชอบ over blazer ตัวบนมาก แล้วจริงๆ ถ้าเป็นเอ็ดที่เลือก pairing นะไอ้เป็นกางเกงขาบานเวอร์ๆเลยสีดำเอ็ดก็อาจจะ pair กับ skinny ถุงน่องให้มันดูเซ็กซี่ด้านล่างนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ย silhouette ที่แม่ชมเขาทำดูเทียบเทียบกับจีจี้กับแม่ชมเนี้ยเอ็ดว่าของจีจี้จะดูเท่และมีความทะมัดทะแมงแต่ของแม่ชมจะดู เอ่อ fun จะดูอวังกาศจะดูเวอร์วังกว่าอะไรเงี้ยขอขอบคุณภาพนะครับจากเอ่อ Instagram นะครับ Select Spectator ก็ตาม Instagram นี้ ก็เป็นลุคที่เปิดตัวมาชอบมากเลย ก็คือเอาลุคจากรันเวย์มาแต่เปลี่ยน แค่ตัวช่วงล่างเนาะแล้วก็เปลี่ยนทรงผม กับตัวจิวเวลรี่ชอบชุด แต่ไม่ชอบ makeup รู้สึกว่า makeup มันไปคนละทิศคนละทางกับชุดไปนิดนึง ชุดมันจะดูมีความเป็น queen มีความอวังกาศนิดนึง ถ้าเป็นเอ็ดนะเอ็ดจะแต่งแบบสไตล์แบบ กรีดตาเข้มนิดนึงให้มันดู dark ให้มันดูอวงการกว่านี้นิดนึงอันนี้ มันอาจจะมีความใสมันอาจจะมีความแบ๊วไปนิดนึงสำหรับเอ็ดนะเอ็ดรู้สึกว่า makeup ไม่ได้ไปกับชุดแต่ลุคอะเอ็ดชอบมากลุคเนี้ยผ่านนะลุคนี้แบบติ้งไฟเขียวผ่านเลยแต่ว่าไม่ค่อยชอบ makeup ของลุคนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลุคมันมันค่อนข้างแบบ dark อวงการ makeup มันดูสำหรับเอ็ดอะเอ็ดว่ามันแบลไปนิดการแต่งหน้าของจีจี้กับกับลุคที่จีจี้ใส่ดิกับลุคการแต่งหน้าของแม่ชมใช่ป่ะมันมันเห็นชัดป่ะว่าเออมันมันมันไม่ค่อย ไม่ถูกจริตเราเราพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเออแต่ว่าถ้าถูกจริตแม่ชมมันก็โอเคนะเพราะเพราะชีก็บอกแล้วว่าเออถ้าถ้าไม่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 ถูกใจใครก็ก็ไม่ใช่เป็นเป็นปัญหาของเขาลุคนี้ชุดนี้ผ่านแต่ ถ้าเปลี่ยนการแต่งหน้าจะเลิศกว่านี้เออแค่นั้นเองอ่ะมาลุคที่สองลี่ฉ่ำๆหน้าฉ่ำๆอารมณ์แบบเด็กๆนิดนึงนะเป็นลุคของทามาร่าลาฟเดรสชุดนี้สวยมาก อ่า ไม่ต้องใส่อะไรเลยถ้าเป็นนางแบบบนรันเวย์อย่างเงี้ยเขาจะมีถุงมือสีแดงเข้าไปอีกนะแล้วก็อ่าการแต่งหน้าทำผม จริงๆการแต่งหน้าทำผมลุคนี้ดีนะแล้วก็ชุดก็ดีแล้วเอาถุงน่องเอาถุงมือออกก็ดีเราชอบลุคนี้เป็นเป็นแม่ชมมากงานฟ่องฟ่องฟูฟูเงี้ยนางเอาอยู่อยู่แล้วนางเพราะว่าอย่างที่บอกว่านางเป็นคนรูปร่างใหญ่แล้วเป็นคนที่แบบมีขาที่แบบค่อนข้างเป็นหุ่นสรีระขาคล้ายๆเราอะเป็นคนขาแบบสรีระข้างล่างใหญ่อะไรเงี้ยซึ่ง แต่งอย่างเงี้ยถูกต้องมากหน้ามันไม่ได้แย่มากนะแต่ว่ามันหนาเกินสำหรับเอสนะถ้าเป็นเอสเอสจะเอสจะแต่งบางกว่านี้เอสก็ เห็นด้วยแอบเห็นด้วยครึ่งหนึ่งกับดราม่าแต่เอ็ดว่าดราม่าก็ว่าแรงไปเพราะว่าบางคนบางคอมเมนต์บอกเออเขาห้าสิบแล้วเขาได้อีดอกเขาอายุสี่สิบสี่ยังไม่ถึงห้าสิบอีกหกปีซึ่งเราว่ามันไม่ได้แย่ถ้าเป็นมองไกลๆแต่ถ้ากล้องเกตตี้ซูมใกล้ๆอ่ะคือมันเห็นชัดเลยว่าแบบพอยิ่งแต่งหนาเวลาคนมีอายุพอแต่งหนาหน้ามันจะดูแก่แล้วมันจะดูแบบมันจะดูชราสองสามปีหลังเนี้ยก็พยายามแต่งให้บางที่สุดมันจะเลยทำให้ดูแบบโอเคกว่าเอ็ดว่านะก็เออแต่ว่าชุดลุคนี้ผ่านมาลุคต่อไปลุคที่สาม Chanel Chanel เนี่ยก็แม่ชมก็เอารันเวย์มาเลยแต่เปลี่ยนแค่ทรงผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนกระเป๋า เอ่อแล้วก็มี layer ของในของบนบนรันเวย์เนี่ยก็จะเป็นกางเกงสีขาวใช่ไหมแม่ดมมาแม่ชมมาเปลี่ยนเป็นกางเกงหนัง สีดำแล้วก็มีถุงมือสีดำกระเป๋าเจนนี่รุ่นใหม่น่ารักมากเราชอบนะเราว่าชุดนี้เก๋ดีมันคือ Chanel อะขาวดำน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion จริงๆ detail เยอะมากเลยนะ detail มีเครื่องหัวนิดนึงมีแว่นกันแดดถุงมือ รองเท้าไปเข้ากันแฟชั่นกำลังดูกระเป๋ารุ่นนี้อยู่เลยอะอยากได้มากเลยอะว่าเฮ้ยราคามันยังไงอะไรยังไงก็ชอบนะชุดนี้ชอบเอ็ดว่ามันเรียบๆดีก็ไม่ได้เก๋จนขนาดแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการแต่ชอบความแบบลูกเล่น detail เล็กๆน้อยๆซึ่ง เอ่อเวลาชุดมันน้อยเครื่องมันก็เล่นได้เยอะแยะอะไรเงี้ยเราก็ชอบให้ไฟเขียวผ่านผ่านผ่านทุกลุคเลยเนี่ยตั้งแต่พูดไปเนี่ยชอบทุกลุคเลยอืม ลุคต่อไปลุคที่สี่ อันนี้น่าจะเป็นของปีนี้น่าจะเป็นลุคที่ชอบที่สุดนะครับของจอร์จชักรากูตู คือ มันอวังกาศมันเวอร์วังมันเป็นแมงกะพรุนมันเป็นแบบเวอร์ดีอะแล้วชอบตรงที่ คุณแม่เขาแบบว่าเหมือนปิดแล้วก็โชว์เรียวขาใส่ส้นสูงสีดำมันดูแบบเป็นนางพญาดีอย่างเงี้ยโชว์เนินอกขาวๆผิวดีๆเอ่อการแต่งหน้าเหมือนเดิมอะคิ้วคิ้วปังๆขนตาปังๆงาน dolly เราส่วนตัวนะเราว่ามันเอา แล้วเรารู้สึกว่าเขา ลง เมคอัพหนาไป อ่าอันนี้จากใจนะอยากเห็นแม่ชมแต่งเบาๆกว่านี้เรารู้สึกว่ามันมันมันเยอะไปอยากอยากฝากถึงแม่ป้อมแล้วกันถ้าแม่ป้อมถ้าวิดีโอนี้ได้ถึงแบบ เอฟ ซี แม่ชมแม่ป้อมอะไรเงี้ยอยากเห็นการแต่งหน้าที่แบบเปลี่ยนสไตล์นิดนึงอาจจะเล่นเบาๆแบบเป็นสาวแบบลองสไตล์เป็นสาวเกาดูไหมลองแบบงานงานผิวเบาๆดูไหมเพราะว่าสังเกตแต่ละชุดอะหนักมากเลยแต่ละลุคเมคอัพแต่ละลุคอะหนักมากเลยแต่ว่าอันนี้ต้อง disclaim ก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ชมเขาถือสปอนเซอร์แบบ L'Oreal นะมันอาจจะต้องขายผลิตภัณฑ์อาจจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยมีโจทย์อาจจะ เมคอัพก็ต้องทำงานกับสไตลิสต์สไตลิสต์ก็ต้องทำงานกับ ตัวแบรนด์อะไรเงี้ยมันอาจจะยากตีโจทย์ยากนิดนึงแต่มั่นใจในทีมหกอภินิหารของแม่ว่า เออน่าจะทำได้ลุคนี้ไฟเขียวมากชอบมากเก๋มากก็เมคอัพหนาไปนิดนึงเหมือนเดิม <laughs> แต่ไม่ใช่ปัญหาของแม่ปัญหาของกู <laughs> ลุคต่อไปนะฮะเป็นลุคจาก Armani Privé อันนี้ก็เป็นลุคที่ชอบมากมีความเป็น Chinese Blazer Inspiration ซึ่งดูดีนะเป็นหนึ่งในชุดที่ น่าจะชอบอันดับสองของปีนี้เลย มันเท่ดีเรารู้สึกว่าแม่ชมเป็นคนที่แต่งตัวแบบอย่างเงี้ยสวยแนวเก๋ๆแนวแบบ masculine เงี้ยลองมาทางนี้บ้างมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าดีทง detail ตั้งแต่หัว จดเท้า สวยมาก หน้าอยากให้แต่งดูเป็นแบบ แนว boy ๆดูเป็นแนว masculine นิดนึงก็จะดูเท่กว่านี้อันนี้ก็ชุดมันแมนอะหน้าหนาเชียเออเหมือนเดิมเมคอัพไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันหนาไปนิดนึงแล้วก็กรีดตาแรงมากขนตาล่างเยอะมากลุงมากคือ เมคอัพไม่ผ่านเหมือนเดิมสำหรับเอสนะเออใครชอบก็ชอบแต่สำหรับเราเรา ไม่ชอบ <laughs> เมคอัพแต่ลุคผ่านเออ ลุคต่อไปอาร์ฟเอลิแซฟนะครับเป็น polka dot dress ก็น่ารักดีแต่ว่า ในความเห็นส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็สวยแต่สวยแบบมัน เคยเห็นแล้วเห็นเล่าเห็นแล้วเห็นเล่า boring สำหรับเอ็ดนะลุคนี้ก็สวยแต่ว่าไฟ ส้มแล้วกันเพราะว่ามันมันเห็นบ่อยอ่ะก็เลยรู้สึกว่า อืม ก็โอเค it's okay แล้วก็ลุคต่อไป น่าจะเป็นลุคสุดท้ายนะครับ เป็นลุคของ Maison Valentino มีความเป็น tweed Chanel นะ แม่ชมแต่งอย่างเงี้ย สวยน่ารักผ่าน อันนี้เป็นลุคเดียวเลยที่เราชอบ makeup เรารู้สึกว่า makeup หน้าผมกับลุคไปด้วยกัน กระเป๋าสวยมาก อ่า โชว์ขากำลังดี คือมันทำให้แม่ไม่ได้ดูเตี้ยตัน มันดูมันดูโอเคด้วย ดูลุคคุณดูเป็น business woman ดูสวยหรูดูแพง เราชอบลุคนี้ก็เร็วๆเลยนะฮะสำหรับลุคไม่รู้ไปกี่ลุคที่พูดไปนะครับ ของแม่ชม Fashion Week ที่ปารีสปีนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยเพราะว่าเสียงหายแล้ว ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ได้นะครับ สามารถ Super Thanks หรือไม่ก็กด คิว อาร์ Code ได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย